Hello. สวัสดีค่ะ Bye for now, my love. ลาก่อนที่รักของฉัน I wish you good luck, my dear. ฉันขอให้คุณโชคดีที่รักของฉัน See you soon. แล้วพบกันใหม่ See you soon, bye. แล้วพบกันใหม่นะ See you soon, my love. แล้วพบกันใหม่นะที่รัก See you soon, baby. แล้วพบกันใหม่นะที่รัก See you soon again. แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ See you soon, my friend. แล้วพบกันใหม่เพื่อนของฉัน You are handsome. คุณหล่อ You are beautiful. คุณสวย You look good. คุณดูดี You are charming. คุณมีเสน่ห์ You are cute. คุณน่ารัก You are adorable. คุณน่าเอ็นดู You are fascinating. คุณน่าหลงใหล Attractive. น่าดึงดูด Appealing. น่าสนใจ Smart. ฉลาด Charismatic. เสน่ห์เฉพาะตัว Outstanding. โดดเด่น Generous. ใจกว้าง Optimistic มองโลกในแง่ดี Kind จิตใจดี Brave กล้าหาญ Gorgeous งดงาม Stunning น่าทึ่ง Lovely น่ารัก Adorable น่าเอ็นดู Proud ภูมิใจ Excellent ยอดเยี่ยม Impressive น่าประทับใจ I feel good. ฉันรู้สึกดี I feel better. ฉันรู้สึกดีขึ้น I feel blue. ฉันรู้สึกเศร้า I feel lonely. ฉันรู้สึกเหงา I feel terrible. ฉันรู้สึกแย่มาก I feel guilty. ฉันรู้สึกผิด I am sorry. ฉันขอโทษ Please forgive me. ให้อภัยฉันนะ โอเค ได้สิ You can always. ได้เสมอ Anytime. ได้ทุกเวลา Definitely can. ได้แน่นอน Always available for you. ได้เสมอสำหรับคุณ You can always if you want. ได้เสมอถ้าคุณต้องการ As you want. ได้อย่างที่คุณต้องการ Got it all. ได้ทั้งหมด Superb. สุดยอด Everything is ready. ทุกอย่างพร้อม Let me know. แจ้งให้ฉันทราบ I can agree. ตกลงได้ค่ะ ตกลงได้ครับ Almost finished. ใกล้เสร็จแล้ว Wait. รอก่อน Can you wait? รอก่อนได้ไหม You wait. คุณรอก่อน Can you wait? คุณรอก่อนได้ไหม Please come. เชิญค่ะ เชิญครับ After you. เชิญคุณก่อน And you? แล้วคุณล่ะ It's okay to invite you first. ไม่เป็นไร เชิญคุณก่อน You speak again. คุณพูดอีกครั้ง Can you say it again? คุณพูดอีกครั้งได้ไหม โอเค ได้สิ What's wrong? เป็นอะไร It's nothing. ไม่ได้เป็นอะไร What happened? เกิดอะไรขึ้น How did it happen? เกิดขึ้นได้อย่างไร I can't tell. ฉันบอกไม่ถูก It happened very fast. มันเกิดขึ้นเร็วมาก You stop first. คุณหยุดก่อน You take it easy. คุณใจเย็นๆ Can you talk to me? พูดกับฉันได้ไหม Yes, not this time. ได้ ไม่ใช่เวลานี้ I understand. ฉันเข้าใจ Come with me. มากับฉัน Don't be late. อย่ามาสาย Give it to me. ให้ฉันด้วย Don't do it. อย่าทำ Please stop. หยุดก่อน You can stop now. หยุดได้แล้ว Can you stop? หยุดได้ไหม Cannot. ไม่ได้ Incorrect. ไม่ถูกต้อง Do you mind? รังเกียจไหม I don't mind. ไม่รังเกียจ Do you accept it? ยอมไหม I won't give in. ไม่ยอม I give in. ยอมแล้ว Don't give up. อย่ายอมแพ้ With fate. กับโชคชะตา Hero วาสนา Do everything right. ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง Do you believe it? คุณเชื่อใช่ไหม Yes, I believe. ใช่ ฉันเชื่อ Do you believe it or not? คุณเชื่อหรือไม่ Do not believe. ไม่เชื่อ Believe. เชื่อ Is that correct? ถูกต้องไหม Correct. ถูกต้อง Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ